สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องลุงป้าอาวอาครูบาอาจารย์ที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ มื้อนี้ก็มาเสียงเจ้าๆตะเช้าอีกคือเก่านั่นล่ะพี่น้อง ถ้าคลิปนี้ยายลินปล่อยออกไปก็สิเป็นช่วงบ่ายๆบ้านเฮาแล้วเนาะค่ะเนาะ ดื่มกาแฟไปนำก็สิเว้าไปนำ ก่อนที่สิลงมือเฮ็ดงานเนาะพี่น้อง ยายลินมีเวลาบ่หลายค่ะ มาพี่น้องดื่มกาแฟซะก่อนแล้วก็กินไข่ต้ม <laughs> กาแฟดำกับไข่ต้ม ช่วงเช้าค่ะ มีแฮงท้อง ค่ะพี่น้องคะ ยายลินมีข่าวมาบอกมาแจ้งพี่น้องถึงเมียฝรั่งท่านหนึ่ง เพิ่นฝากเรื่องราวมาเว้าเนาะค่ะเนาะ ถ้าว่าเรื่องนี้ยายลินเว้าออกไปมีการขาดตกบกพร่องแนวใด กราบขออภัยไว้ด้วยนะคะ เมียฝรั่งท่านหนึ่ง เพิ่นพาลูกพาครอบครัวกลับไปเยี่ยมเมืองไทยเนาะค่ะเนาะ บ่คาดคิดว่าเหตุการณ์เหล่านี้สิเกิดขึ้นกับลาวแล้วก็ครอบครัวนะคะ ซึ่งเป็นอุทาหรณ์เตือนใจ เตือนภัยให้กับทั้งเมียฝรั่งที่พาครอบครัวลูกเต้ากลับไปเยี่ยมบ้านก็ดี ทั้งครอบครัวทั้งเมืองไทยก็ดีที่มีลูกเล็กเด็กแดง หรือว่าผู้ใหญ่นี่ล่ะค่ะ ที่พาลูกพาเต้าไปทัศนศึกษาสถานที่ต่างๆ ที่มีทั้งสวนสนุกแน่ นู่นนี่นั่นแน่ หลายๆหม่องหลายๆบ่อน ก็ให้ระมัดระวังลูกหลาน ถ้าเป็นไปได้ก็อย่าไปจับไปต้องสิงสาราสัตว์นะคะ เพราะว่าเหตุบ่คาดคิด เหตุที่บ่อยากให้มันเกิด มันสามารถเกิดขึ้นได้พี่น้องจ๋า ซึ่งเมียฝรั่งท่านนี้ลาวฝากมาว่าให้เว้าให้แหน่ว่าซั่นว่าน่ะ ในกรณีที่หลายๆคนพาลูกพาเต้าพาพี่พาน้องไปเที่ยวชมหม่องหั้นหม่องนี้เนาะค่ะเนาะ ยายลินสิบ่ออกชื่อสถานที่หรือว่าจังหวัดนั้นๆนะคะ เพราะว่ามันก็บ่ดีปานใดเนาะค่ะเนาะ ก็เอาเป็นว่าพี่น้องที่รับชมรับฟังอยู่นี่น่ะ บอกลูกเตือนหลานเอาว่าเวลาไปทัศนศึกษานี่ เด็กน้อยมันสิตื่นเต้นเด้พี่น้อง เห็นอันนั้นอันนี้อยากลูบอยากบายอยากคลำ แม้กระทั่งคนใหญ่จั่งเฮาเอง เพราะว่าคิดว่า สิงสาราสัตว์ที่นำมาให้เบิ่งให้จับให้บายเนี่ย เชื่องดูแลดีแล้วนะคะ ขึ้นชื่อว่าสัตว์หน้าขน มันเชื่อใจบ่ได้พี่น้องจ๋า บ่ว่าสิเลี้ยงดีปานใดก็ตามซ่างค่ะ สัญชาตญาณของสัตว์ทั่วไปเนาะค่ะเนาะ ปากบ่ได้เว้าบ่ได้ บางเทื่อก็อาจจะเกิดฮอร์โมนเปลี่ยนแปลง อากาศร้อนเกินไป กินไม่อิ่ม นอนไม่หลับ เกิดอาการหงุดหงิด สิงสาราสัตว์เหล่านั้นอาจสิขบกัดหรือทำลายร่างกายหมู่เจ้าได้ หรือว่าลูกหลานของหมู่เจ้านะคะ ถ้าเป็นไปได้ก็ตักเตือนบอกกล่าวลูกหลานของหมู่เจ้าเอา เวลาทางโรงเรียนพาไปทัศนศึกษา ก็อย่าไปลูบไปจับไปบายไปคลำ ให้เบิ่งอยู่ห่างๆ และอีกอย่างหนึ่ง ผู้ประกอบการเนาะค่ะเนาะ ผู้ประกอบการหลายหม่องหลายบ่อน เพิ่นก็อาจสิดูแลบ่ทั่วถึง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ความปลอดภัยของผู้บริโภคต้องมาก่อนนะคะ ซึ่งบ้านเฮายายลินบ่ได้ตำหนิบ้านเฮาในทางที่บ่ดีนะคะ บ้านเมืองไทยเฮาดีที่สุด แต่ในบางมุมบางหม่องบางบ่อนยังอ่อนต่อความคุ้มครองแก่ผู้บริโภคนะคะ บาดที่นี่ เอา ในกรณีที่คุณมีทั้งร้านอาหารก็ดี ทั้งหม่องเที่ยวชมในหม่องเดียวกันก็ดี มันเป็นไอเดียดีเบิด ซึ่งจะเป็นทั้งสวนน้ำต่างๆ สวนเกษตรต่างๆ ที่มีครบวงจรเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ก็เป็นการที่ดี เป็นไอเดียที่ดีนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ระบบความปลอดภัยยังบ่ทันได้มีมากเพียงพอนะคะ คุณไว้ใจสิงสาราสัตว์ที่คุณเลี้ยง คุณดูแลได้จั่งใด ถ้าเกิดเหตุขบกัดหรือว่าผู้เข้าเยี่ยมชมต่างๆ นี่ ถูกทำลายขึ้นมาเนี่ย คุณมีระบบใดที่สิให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยนั้นๆ ได้แบบใด ก็ต้องมีความปลอดภัยให้ผู้บริโภคตรงนี้นะคะ ค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่ง มนุษยธรรมก็ควรที่สิมี บ่ว่าเจ้าสิเป็นคนจนคนรวย เจ้าสิเป็นลูกตาสีตาสา เจ้าสิเป็นเมียฝรั่ง เจ้าสิแต่งโตเป็นขอทานก็แล้วแต่ มนุษยธรรม ความเมตตาต่อมนุษย์ร่วมกัน เฮาสิต้องมีนะคะ บ่ได้แม่นว่าพอเหตุการณ์เกิดกับครอบครัวของเมียฝรั่งผู้นี้แล้ว คุณสิมาคิดว่าเขาเป็นเมียฝรั่ง เขามีปัญญาจ่าย หรือว่าครอบครัวของเจ้ามาจับมาบายสัตว์เลี้ยงของผมเองจั่งซั้นจั่งซี้ บ่ได้นะคะ ค่ะ ในเมื่อคุณเจตนาที่จะนำสิ่งเหล่านี้ออกมาสู่สายตา สังคมให้ได้เยี่ยมชมก็เป็นการที่ดี แต่คุณก็ต้องรับรู้ความปลอดภัย เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น คุณต้องมีความรับผิดชอบอย่างมากกว่า 100% นะคะ ค่ะ ในกรณีนี้ครอบครัวของเมียฝรั่งท่านนี้เพิ่นก็ไปเที่ยว ก็เที่ยวบ่มีความสุขพี่น้องจ๋า เกิดเหตุการณ์บ่คาดฝันเกิดขึ้นในมื้อนั้นนะคะ ซึ่งสัตว์เลี้ยงที่อยู่ในวงจรที่ทางนั้นดูแลอยู่นี่ ได้กัดลูกเพิ่นนะคะ พี่น้องจ๋า แล้วลูกของเพิ่นก็เป็นเด็กพิเศษนะคะ ถ้าเปรียบในเมืองนอกนี่ ในต่างประเทศเนี่ยแทบจะทุกที่ เขาจะมีระบบความปลอดภัยบ่ให้ใกล้สัตว์เลี้ยงเกินไปนะคะ เพราะว่ายามเกิดเหตุอิหยังขึ้นมา มันบ่คุ้มกับชีวิตที่สูญเสียหรือว่าความบาดเจ็บต่างๆ ซึ่งลูกของผู้ยายลินเว้าฮอดนี่ ลาวเป็นเด็กพิเศษ เว้าบ่ได้พี่น้องคะ เจ็บปวดฮ้องไห้แงวๆ อยู่ค่ะพี่น้องคะ ซึ่งเหตุการณ์นี้ก็เคยเกิดขึ้นกับคนทางบ้านเฮาที่พาลูกเต้าไปเที่ยวแล้วนะคะ ค่ะ อันนี้ก็เหตุการณ์ต่อไปที่เกิดขึ้นกับลูกของลูกเมียฝรั่งผู้นี้ ซึ่งผู้เป็นแม่นี่ก็เสียใจ เพราะว่าลูกลาวน่ะเป็นเด็กพิเศษนะคะ พี่น้องก็หวังว่าคงสิรู้ว่าเด็กพิเศษคือหยังเนาะค่ะเนาะ ค่ะ น้องเว้าบ่ได้ บ่สามารถบอกแม่ได้ บ่สามารถบอกไผได้ว่าผมเจ็บผมปวดหม่องใด เพิ่นมีตั้งแต่ไห้ค่ะพี่น้องคะ ค่ะ ดังนั้นแล้วผู้เป็นแม่นี่ก็เจ็บปวดนำลูกนะคะ บาดทีนี้ระบบความปลอดภัยหรือรักษากะบ่ดีนะคะ ซึ่งตรงนี้ถ้าหากว่าคุณทำ เขาเอิ้นอิหยังอะ เปิดกิจการหรือว่ารับผิดชอบในจุดนี้ คุณควรจะมีกระเป๋ายาที่มีเครื่องทำแผลทุกอย่างให้เรียบร้อย ให้เพียบพร้อมนะคะ บ่แม่นมีแต่กระเป๋าเปล่าค่ะ พี่น้องค่ะ อันนี้ยายลินก็บ่อยากเว้าออกไปหลายเนาะค่ะเนาะ แต่ที่นี่ที่เอามาเว้ามาให้ฟังนี่ก็คือในการดูแลจากฝั่งผู้ประกอบการก็บ่ดี คำขอโทษก็บ่มีนะคะ เรื่องนี้ค่อนข้างสิดังแหน่จักหน่อยนะคะ แต่ว่าเพิ่นก็ปิดไว้พี่น้องจ๋าค่ะ ทีเนี้ยถามว่าเมียฝรั่งมีปัญญาจ่ายบ่ค่าทำแผลให้ลูกนะ ลูกผู้ใดก็สิมีปัญญาจ่ายเบิดนั่นตั๊วเนาะพี่น้องเนาะ แต่สิ่งที่เมียฝรั่งเสียใจมากที่สุดก็คือผู้ดูแลอยู่นั่นโยนความผิดมาให้ลูกของเพิ่นว่าลูกของเพิ่นไปสัมผัสสัตว์เลี้ยงเอาเอง ซึ่งหลายๆ คนเขาก็สัมผัสก็บ่เป็นอิหยัง เคราะห์หามยามซวยพี่น้องคะ ไผสิมองไปเห็น ไผสิฮู้ว่าจับแล้วมันเป็นจั่งใด ในเมื่อคุณรู้ว่าสัตว์ของคุณน่ะเคยกัด เคยขบ เคยนู่นนี่นั่นมาก่อน คุณก็ต้องรู้นิสัยของสัตว์เลี้ยงโตนั้นๆ นะคะ ก็บ่ควรนำออกมาให้ใกล้ชิดผู้เข้ารับชม ผู้เข้าไปเที่ยว ไปส่อง ไปเบิ่งนั้นๆ นะคะ เด็กน้อยเขาบ่รู้ประสีประสา มีหนำซ้ำผู้อื่นจับได้เขาก็อยากจับบ้าง ในเมื่อคุณนำออกมาให้เขาได้จับได้บาย ทุกคนก็ต้องคิดถึงความปลอดภัยเจ้าของแล้ว แม่นบ่ ไผสิไปฮู้ว่าเหตุการณ์แบบนี้มันสิเกิดขึ้น แม้กระทั่งผู้เป็นแม่ผู้พาไปนะคะ ซึ่งเรื่องนี้ยายลินก็เว้าให้ลึกกว่านี้บ่ได้นะคะ ซึ่งมันค่อนข้างจะกระทบกระเทือนจิตใจของครอบครัวเมียฝรั่งท่านนี้ ซึ่งถูกปล่อยปละละเลย บ่ได้รับความดูแล หรือว่าใส่ใจในเหตุการณ์ครั้งนี้เท่าที่ควรจะเป็นนะคะ ซึ่งมนุษยธรรมทั่วไป บ่ว่าเจ้าสิเฮ็ดงานเป็นลูกจ้างเขา หรือเจ้าจะเป็นเจ้าของผู้ประกอบการ เจ้าก็อย่าเพิกเฉยในเหตุการณ์เหล่านี้ เพราะว่ามันเกิดขึ้นในพื้นที่ของเจ้า ในสถานที่ของเจ้า เจ้าสิอยู่ตำแหน่งใด แบบใด เจ้าก็ต้องดูแลผู้บริโภคนั้นๆ ให้ทั่วถึงกันนะคะ บ่แม่นว่าผู้นั้นผู้นี้สูงต่ำดำขาว เจ้าไปแยกแยะปฏิบัติต่อเพิ่นบ่ได้นะคะ คุณค่าของคนมีเท่ากัน บ่ว่าเด็กผู้นั้นสิเป็นเด็กพิเศษหรือเด็กบ่พิเศษ หรือว่าผู้ทุกข์ยากปากหมอง เฮาก็มีค่าของความเป็นคนเท่ากัน ต้องการความปลอดภัยเท่าๆ กันนะคะ ดังนั้นแล้วการที่เฮาสิพาครอบครัวไปเที่ยวเมืองไทยนี่ บ่ว่าสิไปไส อยู่บ้านเฮาช่วงนี้ค่อนข้างจะหลายหม่องหลายบ่อนที่ยายลินได้ยินมาค่อนข้างจะริบออฟนะคะ ซึ่งขายอาหารก็ควรจะขายในราคาตามป้ายนะคะ บ่แม่นเห็นเป็นฝรั่งแล้วก็คิดเขาอีกแบบหนึ่ง ถามว่าเมียฝรั่งมีปัญญาจ่ายไหม จานเท่าใดเพิ่นก็มีปัญญาจ่ายพี่น้องคะ แต่ว่าผู้เฮ็ดแนวกินแนวอยาก ผู้ชาร์จเงินนี่ ก็ให้เบิ่งแหน่ว่าเจ้าขายจานละ 60 ก็จ่าย 60 จานละ 100 ก็คือจานละ 100 นะคะ มันเฮ็ดให้มุมมองภาพพจน์ในสถานประกอบการหรือว่า จังหวัดนั้นๆ เมืองนั้นๆ ดูบ่ดีนะคะ การที่เฮาสิปฏิบัติต่อคนในประเทศของเฮา เฮาก็ต้องปฏิบัติให้เท่าเทียมกันกับผู้มาท่องเที่ยวคือกัน เพื่อให้เพิ่นได้นำไปยกไปย่อง ความใดดีก็เว้าสู่กันฟัง บ้านเจ้าเมืองเจ้า สถานที่ของเจ้าก็สิดังไปในทิศทางที่ดีนะคะ ดังนั้นแล้วคลิปนี้ยายลินก็นำมาแบ่งมาปันหลายเติบ ถึงเมียฝรั่งหลายๆ ท่าน ครอบครัวหลายท่านที่มีลูกเล็กเด็กแดง พาลูกไปเที่ยวหรือว่าทางเมืองไทยก็ดี บ่ว่าสิไปไสนะคะ ยายลินก็ห่วงหลานยายลินคือกัน สิไปไสทัศนศึกษาทางใด ก็อย่าไปจับไปบายสัตว์เลี้ยงที่เพิ่นนำมาให้จับให้บายเด้อค่ะเด้อ ค่ะ ปลอดภัยไว้ก่อน ให้เบิ่งอยู่ห่างๆ สิเอาหญ้าเอาหยังให้เขากิน ก็ให้ยืนอยู่ห่างๆ อย่าไปสัมผัสกับสัตว์นั้นๆ เพราะว่าเฮาบ่รู้ว่าอารมณ์ของสัตว์เลี้ยงนั้นๆ อยู่ในโหมดใด โหมดที่ <laughs> ฉันหิวหญ้า โหมดที่ฉันหงุดหงิด เขาก็สามารถทำลายเฮาได้ ได้ทุกเวลานะคะ คลิปนี้หวังว่าสิเป็นประโยชน์ให้เมียฝรั่งหลายๆ ท่านที่พาลูกเต้ากลับบ้าน หรือว่าพี่น้องสู่ผู้สู่คนที่พาลูกเต้าไปกินไปอยากไปเที่ยว เปิดหูเปิดตา ก็ขอให้ระมัดระวังลูกหลานหรือว่าโตท่านดีๆ เด้อค่ะเด้อ ก็ขอให้ไปเที่ยวให้ตลอดปลอดภัยสู่ผู้สู่คน เดินทางไปทางใดก็ขอให้ระมัดระวัง โชคดีมีชัย เดินทางโดยสวัสดิภาพสู่ผู้สู่คน แล้วก็ขอบคุณเจ้าของเรื่องหลายๆ ที่อนุญาตให้ยายลินนำมาเว้า ยายลินเว้าลึกกว่านี้บ่ได้พี่น้องจ๋า เรื่องราวมันลึกกว่านี้เติบอยู่ แต่ว่ายายลินก็ต้องเซฟเจ้าของคือกัน เซฟน้องเขาคือกันนะคะ ท้ายนี้ยายลินก็กราบขอบบุญขอบคุณหลายๆ สู่ผู้สู่คนที่มารับชมรับฟังจนว่าจบเด้อค่ะเด้อ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย